สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับถ้าว่าด้วยเรื่องของแซนด์วิชเนี่ยทุกคนก็ต้องมีแซนด์วิชที่แบบว่ารสชาติถูกปากหรือว่ามีรสชาติที่แบบเราชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแฮมชีส ไส้กรอกชีสนั่นโน่นนี่นะครับหรือว่าบางคนแบบชอบเผ็ดก็เป็นพวกน้ำพริกเผาหมูหยองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับอาร์มจะเปลี่ยนแซนด์วิชที่แบบเป็นของคาวมาเป็นแซนด์วิชของหวานนะครับรับรองว่าคนไหนที่แบบเบื่อแซนด์วิชแบบของคาวแล้วอาจจะต้องชอบเมนูนี้ก็ได้นะครับเมนูนี้นะครับอาร์มขอตั้งชื่อเมนูว่า Mix Fruit Sandwich นะครับเป็นแซนด์วิชผลไม้รวมรสชาตินี่แบบอร่อยเข้ากันมากๆเลยนะครับรับประทานช่วงแบบอากาศร้อนๆก็สดชื่นนะครับอารมณ์ดีรับรองว่าใครที่อยากจะลองหาเมนูของหวานทานระหว่างวันนะครับต้องลองเมนูนี้เลยนะฮะโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนู Mix Fruit Sandwich นะครับหรือว่าแซนด์วิชผลไม้รวมของเรานี่เองนะครับอย่างแรกเลยก็คือขนมปังขาวแบบไม่มีคอแบบนี้เลยครับเพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะฮะต่อไปก็คือ วิปปิ้งครีมชนิดผงนะครับซึ่งวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดผงเนื่องมาจากเพราะว่าตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเขามีการเติมน้ำตาลลงไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าแค่ตีกับน้ำเปล่าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ น้ำเย็นครับ ซึ่งวันนี้นะครับ mix fruit ของเราก็จะประกอบไปด้วยผลไม้หลากหลายสีสันนะครับหลากหลายอย่างเลยนะครับแต่วันนี้อาร์มจะเน้นแบบเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยก็คือส้มครับเป็นส้มแบบแช่ในน้ำเชื่อมมาแล้วนะครับพร้อมใช้งานเหมือนกัน กีวีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับสตรอเบอรี่สดนะครับวันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน เลขหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือตัวองุ่นนะครับวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นองุ่นที่แบบว่าไร้เมล็ดนะครับแล้วก็เป็นลูกเล็กๆสามารถใช้งานได้แบบพอดีเลยแต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ก็ซื้อลูกใหญ่มานะครับแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันครับ และอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือแยมนะครับวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นแยมรส mix berry นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าชื่นชอบแยมชนิดอื่นๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามชอบได้เลยถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มทำเมนูแซนด์วิชผลไม้กันดีกว่านะครับซึ่งขั้นตอนแรกนี่เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวขนมปังก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำแซนด์วิชเนี่ยหนาประมาณสักขนมปัง4แผ่นนี่ จะเป็นแซนด์วิชที่แบบค่อนข้างหนานิดนึงนะครับเพราะว่า ระหว่างชิ้นขนมปัง2ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นพวกวิปครีมและก็ตัวผลไม้ต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างตัว เขาเรียกเป็นบล็อกนะครับหรือเป็นพิมพ์ของตัวขนมปังเพราะว่าเดี๋ยวเราบีบวิปปิ้งครีมไปเนี่ยมันจะหกด้านข้างนะครับจะไม่น่ารับประทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะแบบว่ามันจะไม่อยู่ตัวนั่นเองนะครับเราจะใช้ตัวอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยเป็นพิมพ์ในการห่อตัวขนมปังนะครับขั้นตอนแรกนี่ให้เพื่อนๆเนี่ยตัดตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะครับออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาขนมปังทั้งหมด4แผ่นนะครับวางลงไป ตรงกลางเลยนะครับ จากนั้นเราก็ พับขอบด้านข้างครับ ให้มันพอดีกับตัวความสูงของขนมปัง เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ พับทุกด้านเลย เอาด้านนี้ก่อน ก็ มาด้านนี้ โอเค ก็อีกด้านหนึ่ง โอเค ถ้าที่บ้านมีพิมพ์เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ไซส์ใกล้เคียงกับตัวขนมปังก็ไม่ต้องทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ออฟฟิศของเราที่สตูของเราไม่มีไซส์ที่พอดีกับตัวขนมปัง เราก็เลยต้องสร้างพิมพ์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เอา ทุกด้านครับตั้งขึ้น นะครับ กะไซส์ให้พอดีกัน จากนั้นนะครับเราก็จะ พับมุมครับ ให้เป็นมุม สามเหลี่ยมแบบนี้ ทุกด้านเลย นี่ ทุกด้านเลยแบบนี้นะครับ โอ้ย เมนูนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย เพราะว่าเราตั้งใจทำมาก โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ จับมุมให้มันชิดๆกับตัว ขอบขนมปังนะครับ แล้วเราก็พับ ทุกๆด้าน จะพับมาหากันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดให้แน่นๆ ตัวอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยเขาค่อนข้างอยู่ตัวดีนะครับ คงรูปไว้ได้ นี่ โอเค เดี๋ยวนะครับ อาร์มจะทำแบบนี้ให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัววิปปิ้งครีมแล้วก็ตัวผลไม้กัน ซึ่งพอเราใส่อย่างนี้แล้วนะครับ อย่าลืมเอา ออกก่อน 3 แผ่น แต่อีกแผ่นหนึ่งให้ค้างไว้ด้านในแบบนี้ โอเค เดี๋ยวอาร์มทำให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาใส่วิปปิ้งครีมกับตัวผลไม้กันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวขนมปังอยู่ในตัวอลูมิเนียมฟอยล์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตีตัว วิปครีมนะครับให้ตั้งยอดเลยนะครับ โอเค เราใส่ตัว วิปปิ้งครีมผงนะครับ ลงไปในชามผสมของเรา แล้วเราก็ตามด้วยน้ำเย็นเจี๊ยบๆเลยนะครับ ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ใช้ตะกร้อนะครับ ตีให้เข้ากัน นะครับ ซึ่งตัววิปปิ้งครีมผงเนี่ยเขาจะขึ้น ค่อนข้างเร็วนะครับ และกลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหอม เพราะว่ามีการใส่ตัวผงวานิลาอะไรอย่างนี้ลงไปด้วยนะครับ ตอนแรกจะดูเหมือนไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆ รสชาติของตัววิปปิ้งครีมผงเนี่ยค่อนข้างจะแบบหอมละมุนนะครับ อาร์มเคยเอาไปทำตัว คัพเค้กนะครับให้งานแต่งเพื่อนนะเขาบอกว่าโอ้โหรสชาติเหมือน soft cream นะครับด้วยความแบบหวานแล้วก็ตัว ครีมเนี่ยละมุนนะครับมันจะใกล้เคียงกัน และอีกอย่างเขาก็จะอยู่ตัวมากกว่าตัววิปปิ้งครีมที่เป็นน้ำนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปหยิบตัวพายางด้วยแล้วก็ spatula ก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันครับ ตอนนี้นะครับตัวขนมปังนะครับก็อยู่ในถาดแบบนี้วิปครีมนะครับก็ตีเรียบร้อยแล้วนะครับตัดไปพร้อมบีบเลยแต่ก่อนอื่นนะครับอาร์มจะเอาขนมปังแผ่นนี้ออกมาทาตัวแยมก่อนนะครับซึ่งวันนี้อาร์มเลือกใช้แยมเป็น mixed berry นะครับก็เราจะทาลงไปที่ตรงขนมปังนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวขนมปังเนี่ยมีรสชาตินิดนึงนะฮะ บางทีใส่วิปครีมหรือใส่ผลไม้มันยังไม่ถึงใจนะครับ เราก็เอาแยมทาแบบบางๆก่อนสักหนึ่งรอบ โอเค ตัวแยมนี้ก็ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่ากัน นี่ทาแบบ หนำใจก็ได้นะแล้วแต่ ตอนนี้อามก็ เกือบจะหนำใจแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว แต่ขอให้แบบทาให้ทั่วนะครับกัดคำไหนก็จะได้รสชาติแบบเต็มคำ อันนี้คือแผ่นด้านล่างนะครับเราทาแบบนี้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ ใส่กลับลงไปที่เดิม ดันขอบให้แน่นๆ พอทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับหยิบอีกหนึ่งแผ่นมาทาตัว แยมไว้รอเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผลไม้แล้วเราก็โปะทีเดียวนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวเหมือนมีดทาเนยแบบนี้นะครับก็ใช้ ตัว อะไรนะสเปตูล่าทาก็ได้นะครับ โอเค ทาให้ทั่วๆสีสวยนะฮะแยมแบบนี้ โอเคเรียบร้อยละ วางไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็เอาตัว อันเดิมนี่แหละขึ้นมา แล้วเราก็ บีบวิปครีมนะครับใส่ลงไปเลย ให้ทั่วเลยนะครับ ความหนานี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับคุณผู้ชม ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ จากนั้นนะครับเราก็ ใส่ผลไม้ลงไป ขอหยิบช้อนหน่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะว่าจะใส่ อะไรตรงไหนยังไงนะครับ อามว่าต้องมือแล้วล่ะ เดี๋ยวกะไม่ได้ ใส่แบบกระจายกระจายนะครับ ต่อไปก็กีวี เวลาเราทานก็จะได้ทานแบบหลายๆแบบ โอเคน่าจะพอต่อไปเป็นส้มแล้วกันนะครับส้มถ้ามันชิ้นใหญ่ก็ฉีกก็ได้นะครับ ฉีกครึ่งแล้วก็ใส่ไป ให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยจะได้กระจายกระจายกัน จะไม่มีที่ให้องุ่นแล้วนะ องุ่นก็เป็นลูก จิ๋วๆแบบนี้ อึ๊บ ทั่วยังอีกสักเม็ด โอเคจากนั้นนะครับเราก็ใส่วิปครีมอีกหนึ่งชั้นนะครับ โปะให้มิด ด้านข้างอีกหน่อย แล้วเราก็นำขนมปังที่ทาตัวแยมไว้นะครับโปะลงไป ปั๊บ จากนั้นนะครับเราก็เอามือกดเบาๆตอนนี้วิปครีมนะครับก็ดันออกมาด้านข้างแล้วให้เราใช้ตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะครับดันเขาไว้นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นนะครับอาจจะใช้ถุงพลาสติกหรือว่าพลาสติกแรปเนี่ยคลุมด้านบนไว้นิดนึงนะครับป้องกันไม่ให้ตัวขนมปังด้านบนเนี่ยแห้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้ตัววิปครีมเนี่ยเซตตัวเดี๋ยวเราถ้าเซตตัวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดเสิร์ฟได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัว Mix Fruit Sandwich ของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับพักทิ้งไว้ จนวิปปิ้งครีมเซตตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากัน นี่ มันอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ติดตัว เขาเรียกอะไรนะอลูมิเนียมฟอยล์นะครับให้เราเอาสเปตูล่านะครับปาดให้มันเรียบๆอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟแบบหั่นนิดนึงนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ หั่นนะครับวันนี้อาร์มจะไม่ได้หั่นให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนแซนด์วิชทั่วไปนะครับเราจะแบบหั่นให้เป็นครึ่งแบบนี้ กดลงไปเลย พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่ง ดึงออกนะครับ ตอนที่ก่อนที่จะไปเข้าตู้เย็นให้เพื่อนๆเนี่ยตบตัวไม่ใช่ตบดีเขาเรียกดันให้วิปปิ้งครีมแบบว่าชิดๆกับตัวขนมปังนะครับ ปาดออก ใครที่เบื่อแบบกินเค้กแล้วกินวิปครีมอะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาเป็นขนมปังแบบเมนูนี้ก็ได้นะครับ นี่ รับรองว่ารสชาติเหมือนกินขนมปังสอดไส้ไอศครีมนะครับ แล้วก็หั่นครึ่ง เช็ดหน่อย กดลงไปเลย โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาร์มขอเช็ด หยิบจานเสิร์ฟขึ้นมา แล้วเราก็ วางแซนด์วิชของเราลงไป ปั๊บ เราจะเห็นว่าเรามีแยมตัว ผลไม้นะครับ ระหว่างชั้นขนมปังด้วย ว้าว ดูมันเยอะไปนะฮะ หรือว่าจานเล็กก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ก็ทิ้งไปเลย แนะนำให้ทานตอนแบบว่าอากาศร้อนๆนะครับ จะได้รู้สึกว่าสดชื่นมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่อาร์มเอามาดัดแปลงนะครับ เพื่อให้เข้ากับอากาศร้อนๆในเมืองไทยของเรานี่เองนะครับ ถ้าเป็นคนไหนชอบเมนูนี้นะครับ แล้วอยากทำตามก็สามารถคลิกเข้าไปดูวิธีทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับ วันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ